สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่แวะเวียนมาอุดหนุนสินค้าในร้านนะคะ อันนี้หน้าร้านของเราก็เปิด ด้านในก็จะมีแหให้ลูกค้าเลือก มีแหเอ็นแหด้ายอวนลากอวนล้อมนะคะ มีตั้งแต่ขนาดตาเซนครึ่งถึง 12 เซนสำหรับแหเอ็นเกลียว หน้าร้านก็จะมีเปขายนะคะ ไว้ต้อนรับลูกค้า ใครที่ผ่านสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพพื้นที่อำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทก็แวะเวียนมาอุดหนุนได้นะคะ พิกัดร้านขายแห ร้านชลิตาการค้าแหอวนปีกส่ง ตามที่ทางร้านปักหมุดไว้ใน Google Map เลยค่ะ หรือถ้าเกิดมาไม่ถูกก็โทรมาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้เลย อันนี้วันนี้ทางร้านจะพามาดูอวนลากปลาแบบมีเพลาค่ะสำหรับอวนลากของเรานะคะ จะเป็นเพลาลึก 90 มีขนาดตาตั้งแต่ 2 เซนถึง 6 เซน ถ้าเกิดตา 2 เซน 2 เซนครึ่งจะเป็นเนื้อด้ายเบอร์ 3 แล้วก็ขนาดตา 3 เซนถึง 6 เซนจะเป็นเนื้อด้ายเบอร์ 6 สำหรับอวนลากนะคะ จะมีแต่อวนลากที่เป็นด้ายอวนเอ็นไม่มีจะเป็นเพลาลึก 90 ตัวนี้จะเป็นความลึก 8 ศอกค่ะ 4 เมตร ตัวนี้เพลาลึก 90 พับขึ้นลงเนื้อจะอยู่ที่เพลาเมตร 80 จะเหลือเนื้อลากด้านบนอยู่ที่2เมตร20 ไม่รวมเพลานับจากลูกโซ่ขึ้นไปถึงข้าวด้านบน อันนี้จะเป็นขนาดตา 4 เซนค่ะ 4 เซนด้ายเบอร์ 6 ตัวนี้นะคะสำหรับด้ายเบอร์ 6 เราก็จะมี 3 เซน4 3 เซนครึ่ง 4 เซน 5 เซนผืนนี้จะเป็น 4 เซนลึก 8 ศอก ความยาว 13 วานี่รวมบนแล้วจะยาว 18 เมตร ด้านนี้ก็จะเป็นด่างกักกั้นล้อมปลาค่ะ จะมีสีขาว สีแดง สีดำที่เป็นไนล่อน แต่สีดำนะคะ จะมีของไม่ครบ จะมีไซส์ไหนบ้างก็ต้องลองโทรมาสอบถามสำหรับด่างกักจะติดลูกโซ่ด้านล่างนะคะ แต่ไม่ขึ้นเพลาด้านบนลุมบนแล้วไปถึงลูกค้าสามารถขึงใช้งานได้เลย จะมีขนาดตา 3 เซนและ 4 เซน 3 เซนลุมบนแล้วความยาวจะอยู่ที่ 11 เมตรค่ะ เป็นความยาวใช้งานจริง ถ้า 4 เซนจะยาว 15 เมตร เนื้ออวนนะคะ ทั้ง 3 เซนและ 4 เซนจะเป็นเนื้อเบอร์ 6 ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสีขาวเนื้อนิ่มหรือไนล่อนแข็ง หรือใครนะคะที่สนใจแหเอ็นเกลียว แหเอ็นปอนด์ แหด้ายทอโรงงานเกรด A อวนลากปลาด่างกักกั้นล้อมปลา แหเอ็นบิด คอนโดปลานะคะ สนใจตัวไหนก็ทักเข้ามาส่งออนไลน์ก็ได้จัดส่งทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ หน้าร้านก็เปิดให้บริการทุกวัน ถ้าเกิดวันไหนหน้าร้านปิด ก็สามารถเรียกซื้อได้ที่ร้านจะมีคนอยู่ตลอดค่ะ ถ้าแม่ค้าไม่อยู่ก็มีคนอื่นขายแทนได้ ฝากไว้ด้วยนะคะ ร้านชลิตาการค้าจังหวัดชัยนาทสายเอเชียค่ะเข้ากรุงเทพกิโลเมตรที่ 123 บวก 400 ค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนกันได้สำหรับคลิปนี้วันนี้ทางร้านลาไปก่อน สวัสดีค่ะ